กับข้าวเสร็จแล้วจ้า
กับข้าวเสร็จแล้วเหรอแม่
ใช่จ้าน้องตู่มาเร็วมากินข้าว
โห กับข้าวน่ากินมากเลยแม่
น่ากินก็กินเยอะๆนะ
ค่ะแม่
น้องตู่ทำไมกินข้าวเสียงดังจัง
โอ้ยแม่ถ้าไม่กินข้าวเสียงดังมันก็ไม่อร่อยสิ
แต่มันเสียมารยาทและที่สำคัญมันรำคาญ
โอ้ยแม่บ่นอยู่นั่นแหละรำคาญ
มึงด่าแม่เหรอ
หนูด่าตรงไหนแม่
น้องตู่เกิดอะไรขึ้นที่รักก็น้องตู่มันด่าฉันน่ะ น้องตู่มึงด่าแม่ทำไม
หนูยังไม่ได้ด่าแม่เลยพ่อ
มึงเถียงพ่อเหรอ
เปล่า หนูไม่ได้เถียง
พอได้แล้วที่รักอ๋อดูคอมเมนต์ด้วย
สมน้ำหน้า
ไม่ต้องลองนะน้องตู่ อ่ะกินข้าว
ค่ะพ่อไม่รักหนูเหรอแม่
รักสิพ่อรักหนูมากเลยนะ
จริงเหรอแม่ ไม่จริง
อีนะหุบปาก จริงน้องตู่พ่อรักน้องตู่มากเลยนะ
ค่ะหนูเชื่อก็ได้
งั้นเดี๋ยวแม่ไปเอากับข้าวเพิ่มก่อนนะ
ค่ะแม่
จ้าน้องตู่